ปักษา นักสืบวิญญาณ เปิดม่านความลับของโลกวิญญาณ เมื่อความจริงเปิดเผย ทุกคดีคลี่คลาย ราตรี กับดวงตาที่เชื่อมวิญญาณ คอยไขปริศนาแห่งความมืด นำพาความลับจากความตาย ขอต้อนรับเข้าสู่ นักสืบวิญญาณหลอน
คืนนี้ฝนตกหนัก เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในห้องเช่าเล็กๆ ปักษาพูด ร่างสูงโปร่งของปักษาค่อยๆลุกขึ้นจากเตียง มือเรียวยาวกดรับสายเสียงปลายสายดังขึ้น ด้วยความตื่นตระหนกปักษาพูด รถของเพื่อนสนิทเธอประสบอุบัติเหตุบนทางด่วน สาย7เสียงปลายสายพูด ไม่มีใครรอดชีวิตเสียงปลายสายพูด ปักษาวางสายก่อนจะหยิบเสื้อแจ็คเก็ตสีดำขึ้นมาสวม เขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดาปักษาพูด ลุงผมออกไปก่อนนะ ปักษากล่าว เดี๋ยวก่อนเอานี่ไปด้วย ลุงดำพูดพลางยื่นถุงผ้าเล็กๆให้ อะไรเหรอลุงปักษาถาม เครื่องรางกันผีวันนี้พระจันทร์เต็มดวง ระวังตัวด้วย ลุงดำกล่าว ปักษาพยักหน้ารับก่อนจะก้าวออกไปในสายฝน ที่ห้องสมุด เจราตรีมีอะไรจะให้ผมช่วยไหม ปักษาถามพลางทรุดตัวลงนั่งข้างราตรีที่กำลังอ่านหนังสือ หือ นี่มันดึกแล้วนะ แกมาทำอะไรที่นี่ ราตรีถามพลางขมวดคิ้ว มีคดีน่าสนใจนะว่าแต่เจ๊เคยได้ยิน เรื่องถนนสาย7บ้างไหม ปักษาถาม ราตรีชะงักวางหนังสือในมือลง ถนนสายนั้นเหรอฉันเคยอ่านเจอในหนังสือเล่มนี้ ราตรีพูดพลางหยิบหนังสือเล่มเก่าขึ้นมา มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากในช่วง3 เดือนที่ผ่านมา โดยเฉพาะตอนฝนตก ราตรีอธิบาย แล้วรู้ไหมว่าทำไม ปักษาถาม ยังไม่มีใครรู้สาเหตุ ราตรีพูดไม่ทันจบร่างของเธอก็สั่นเทิ้ม อีกแล้วหรือ ราตรีพูดเสียงสั่น ปักษารีบคว้ามือราตรีไว้ ภาพความทรงจำของวิญญาณฉายชัดในหัว ภาพรถยนต์คันหนึ่งแล่นฝ่าสายฝน เสียงหัวเราะของเด็กสาวดังขึ้นจากเบาะหลัง จู่ๆร่างในชุดขาวก็ปรากฏกลางถนน คนขับพยายามหักหลบ รถเสียหลักพุ่งชนราวกั้น ปักษาปล่อยมือราตรีเหงื่อเย็นๆไหลลงมาตามขมับ เจ๊เราต้องไปที่นั่น ปักษาพูดเสียงเครียด ราตรีพยักหน้าหยิบแว่นขึ้นมาสวม ทั้งสองออกเดินทางไปยังถนนสาย7ท่ามกลางสายฝนที่ยังคงโปรยปราย ถนนสาย7ในยามค่ำคืน รถราบังตา ปักษาและราตรียืนอยู่ข้างราวกั้นที่ยับเยิน ตรงนี้แหละปักษาพูดพลางสำรวจรอบๆ ระวังตัวด้วยนะฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย ราตรีกล่าว ปักษาพยักหน้าก่อนจะหยิบถุงผ้าที่ลุงดำให้มาออกมา ข้างในเป็นลูกปัดสีแดงเข้ม นี่มัน ราตรีทำตาโต อะไรเหรอเจ๊ปักษาถาม ลูกปัดนี้มันทำจากดวงตาอสูรใช้มองวิญญาณได้ ราตรีอธิบาย ปักษาถือลูกปัดขึ้นส่องกับแสงไฟ ภาพตรงหน้าเปลี่ยนไป เขาเห็นร่างในชุดขาวยืนอยู่กลางถนน แต่มีบางอย่างผิดปกติ เจ๊นั่นมัน ปักษาพูดไม่ทันจบ ร่างในชุดขาวพุ่งเข้าใส่พวกเขา ราตรีร้องเสียงหลงร่างของเธอสั่นเทิ้ม อย่ามาทำเจ๊ราตรีของข้านะเว้ย ปักษาตะโกน เขาดึงเครื่องรางออกมาแสงสีแดงสว่างวาบ ร่างในชุดขาวถอยกรูด ท่านคือ วิญญาณผู้เสียงสั่น ปักษารู้สึกปวดหัวขึ้นมาทันที ภาพบางอย่างแวบเข้ามาในหัว ตัวเขาในชุดดำยืนอยู่ท่ามกลางวิญญาณมากมาย ปักษาเสียงราตรีดึงเขากลับมาสู่ความเป็นจริง วิญญาณในชุดขาวหายไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น ราตรีถามอย่างเป็นห่วง ผมเห็นบางอย่าง ปักษาพูดเสียงสั่น อดีตของแกเหรือ ราตรีถาม ปักษาพยักหน้า แต่มันยังไม่ชัดเจน เหมือนมีอะไรบางอย่างที่เราต้องค้นหา ปักษาพูด งั้นเรากลับห้องสมุดกันก่อนดีไหม ฉันว่าต้องมีข้อมูลอะไรบางอย่างแน่ๆ ราตรีเสนอ ปักษาพยักหน้าแต่ก่อนจะก้าวออกไป เสียงเด็กหัวเราะดังขึ้นจากที่ไกลๆ ทั้งสองหันไปมอง เห็นเงาร่างเล็กๆวิ่งเล่นอยู่ริมถนน นั่นมัน ราตรีทำตาโต ที่ห้องสมุด ราตรีรื้อค้นหนังสือเก่าๆอย่างรวดเร็ว ฉันเคยอ่านเจอเรื่องนี้แน่ใจว่าต้องอยู่แถวนี้ ราตรีพึมพำ ปักษานั่งลงข้างๆ สายตาจับจ้องที่ลูกปัดในมือ เจอแล้ว ราตรีอุทาน อะไรเหรอเจ๊ปักษาถาม ดูนี่สิเมื่อ 20 ปีก่อน มีอุบัติเหตุครั้งใหญ่บนถนนสาย 7 ราตรีอ่าน รถบัสนักเรียนเสียหลักชนราวกั้นเด็กนักเรียนเสียชีวิตทั้งคัน ราตรีอ่านต่อ ปักษาขมวดคิ้ว แต่วิญญาณที่เราเจอมันไม่ใช่เด็ก ปักษาพูด ใช่แถมยังแต่งชุดขาวด้วย ราตรีเสริม จู่ๆร่างของราตรีก็สั่นเทิ้มขึ้นมาอีกครั้ง อีกแล้วเหรอเดี๋ยวสิอย่าเพิ่งมาตอนนี้ ราตรีพูดเสียงสั่น ปักษารีบคว้ามือราตรี ภาพความทรงจำฉายชัด หญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ริมถนน เด็กๆกำลังวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน พี่ครับขอไปเข้าห้องน้ำหน่อย เสียงเด็กชายดังขึ้น ได้จ้าแต่รีบกลับมานะเดี๋ยวรถบัสมาแล้ว หญิงในชุดขาวตอบ แต่แล้วเสียงเบรกดังขึ้น ภาพตัดขาดทันที ปักษาปล่อยมือราตรีหอบหายใจ เป็นไงบ้าง ราตรีถาม ผมเห็นแล้ว เธอเป็นครูปักษาตอบ ครูราตรีทวนคำ ใช่เธอเป็นครูที่พาเด็กๆไปทัศนศึกษาปักษาอธิบาย แต่ทำไมถึงกลับมาล่ะ ราตรีถาม ต้องมีบางอย่างที่เรายังไม่รู้แน่ๆ ปักษาพูด จู่ๆไฟในห้องสมุดก็ดับวูบ นี่มัน ราตรีอุทาน เสียงหัวเราะของเด็กๆดังก้องไปทั่ว ปักษานั่นมัน ราตรีชี้ไปที่ปลายทางเดิน ร่างเล็กๆหลายร่างยืนเรียงกัน พวกเขาคือ ปักษาพูดไม่ทันจบ ช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วย เสียงเด็กๆดังขึ้นพร้อมกัน ปักษาและราตรียืนนิ่ง วิญญาณเด็กๆค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ พวกหนูอยากกลับบ้าน เสียงเด็กๆพูดพร้อมกัน แต่ครูไม่ยอม เด็กชายตัวเล็กพูด ครู ราตรีทวนคำ ใช่ครูคนนั้น เด็กหญิงชี้ไปด้านหลังพวกเขา ร่างในชุดขาวยืนอยู่ตรงนั้น พวกเธอจะไปไหนไม่ได้ เสียงครูดังขึ้น ทำไม ปักษาถาม เพราะฉันต้องดูแลพวกเขา ครูตอบ ปักษาจ้องมองผ่านลูกปัดสีแดง มีบางอย่างผิดปกติ เจ๊ดูที่มือของครูสิปักษากระซิบ ราตรีมองตาม มือของครูมีเชือกสีดำพันอยู่ นั่นมันเชือกผูกวิญญาณ ราตรีอุทาน หมายความว่าปักษาพูดไม่ทันจบ เงาดำทะมึนปรากฏขึ้นด้านหลังครู ฮึฮึพบกันอีกแล้วสินะ เสียงทุ้มต่ำดังขึ้น ปักษารู้สึกปวดหัวขึ้นมาทันที ภาพความทรงจำบางอย่างแวบเข้ามา เขาในชุดดำกำลังต่อสู้กับเงาดำนั่น หือนี่แกอีกแล้วหรือเสียงจากเงาดำดังขึ้น ผู้บงการวิญญาณ ราตรีกระซิบ เงาดำยกมือขึ้น เชือกสีดำพุ่งออกมาจากทุกทิศทาง ระวังปักษาตะโกน ปักษาดึงราตรีหลบ เชือกสีดำพุ่งปักลงบนพื้น แกคงอยากรู้อดีตสินะ ผู้บงการวิญญาณพูด ปักษารู้สึกโกรธขึ้นมาทันที ร่างของเขาเริ่มเปลี่ยนไป ปักษาอย่า ราตรีพยายามห้าม แต่สายไปแล้ว ดวงตาของปักษาเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม บุคลิกของเขาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง หือราชาอย่างนั้นเหรือ ผู้บงการวิญญาณพูด ปักษายกมือขึ้น วิญญาณจำนวนมากปรากฏตัวขึ้นรอบตัวเขา เจ๊พาเด็กๆไปให้พ้น ปักษาพูดเสียงเย็น ราตรีพยักหน้ารีบพาวิญญาณเด็กๆออกไป การต่อสู้เริ่มขึ้น เชือกสีดำปะทะกับวิญญาณที่ปักษาเรียกมา เจราตรีช่วยหาวิธีช่วยครูคนนั้นด้วย ปักษาตะโกน ราตรีรีบค้นหนังสือ เจอแล้ว เชือกผูกวิญญาณต้องถูกทำลายด้วยแสงสว่างจากดวงตาศูนย์ ราตรีตะโกนบอก ปักษามองลูกปัดในมือ งั้นก็ปักษาพูดพลางขว้างลูกปัดขึ้นไปบนเพดาน อย่า ผู้บงการวิญญาณตะโกน ปักษายิงพลังใส่ลูกปัด แสงสว่างวาบขึ้นทั่วห้อง เชือกสีดำเริ่มขาดสะบั้น อาลาฮา ผู้บงการวิญญาณร้องลั่น ร่างของครูค่อยๆเป็นอิสระ ขอบคุณ ครูพูดเบาๆ แสงสว่างอบอุ่นโอบล้อมเธอและเด็กๆ ไปได้แล้วนะคะทุกคน ครูพูดพลางยิ้ม วิญญาณทั้งหมดค่อยๆจางหายไป ผู้บงการวิญญาณหายตัวไปในความมืด ปักษาทรุดลงกับพื้นหมดแรง ปักษาราตรีรีบเข้าไปประคอง ที่ห้องพักของปักษา โอ๊ย ทำไมต้องหนักขนาดนี้ด้วยเนี่ย ปักษาบ่น นี่กินซุปนี่ซะ ราตรียื่นถ้วยซุปให้ ขอบใจนะเจ๊ ปักษายิ้ม เออว่าแต่ตอนนั้นแกจำอะไรได้บ้างไหม ราตรีถาม ปักษาส่ายหน้า มันเลือนรางแต่ผมคิดว่าผมเคยต่อสู้กับผู้บงการวิญญาณมาก่อน ปักษาตอบ แล้วทำไมถึงลืมล่ะ ราตรีถาม อาจเป็นเพราะเรื่องนี้ ลุงดำเดินเข้ามาในห้อง ลุงปักษาหันไปมอง 20 ปีก่อนมีนักปราบวิญญาณคนหนึ่ง เขาต่อสู้กับผู้บงการวิญญาณเพื่อปกป้องวิญญาณเด็กๆ ลุงดำเล่า แต่พลังของเขามากเกินไปจนต้องผนึกความทรงจำตัวเองไว้ ลุงดำพูดต่อ ลุงหมายความว่าปักษาทำตาโต ใช่ นั่นคือแก ลุงดำตอบ ราตรีนั่งฟังอย่างตกตะลึง แล้วทำไมถึงต้องผนึกความทรงจำด้วยล่ะ ราตรีถาม เพราะพลังของเขาอันตรายเกินไป ถ้าใช้มากๆ อาจทำลายทั้งตัวเองและคนรอบข้าง ลุงดำอธิบาย แล้วตอนนี้ผมจะเป็นยังไงต่อ ปักษาถาม ค่อยๆเรียนรู้ใหม่ ลุงจะช่วย ลุงดำตอบ ปักษายิ้ม แต่ว่านะผู้บงการวิญญาณคงไม่หยุดแค่นี้แน่ ราตรีพูด ก็นั่นแหละ งานของนักสืบวิญญาณมันก็งี้แหละเจ๊ ปักษายิ้มกวน เดี๋ยวเถอะ ไอเด็กเวร ราตรีทำท่าจะตี ลุงดำมองดูทั้งสองคนด้วยรอยยิ้ม นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ของการผจญภัยที่รออยู่เบื้องหน้า เจ๊ครับ นี่มันดึกแล้วนะ ปักษาบ่นพลางเดินตามราตรีเข้าไปในโรงเรียนเก่า หุบปากไปเลย นี่มันคดีสำคัญนะ ราตรีพูดพลางส่องไฟฉาย แต่ทำไมต้องมาตอนตี 2ด้วยล่ะ ปักษาถาม เพราะว่าเสียงกระซิบนั่นจะดังขึ้นเฉพาะช่วงนี้ไง ราตรีตอบ เสียงกระซิบ ปักษาทวนคำ ใช่ ฉันอ่านเจอในบันทึกเก่าที่ห้องสมุดเมื่อ30 ปีก่อนมีนักเรียนหายตัวไปบนดาดฟ้าโรงเรียนนี้ ราตรีอธิบาย แล้วไง ปักษาถาม เขาบอกว่าได้ยินเสียงกระซิบให้ขึ้นไปที่ดาดฟ้า แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย ราตรีเล่า จู่ๆลมเย็นๆก็พัดผ่าน ขึ้นไปสิ เสียงกระซิบดังขึ้น นั่น ราตรีชี้ไปที่บันไดขึ้นดาดฟ้า เงาดำวูบผ่านไป ระวังตัวด้วยนะเจ๊ ปักษากระซิบ ทั้งสองค่อยๆเดินขึ้นบันได เสียงไม้เก่าลั่นอิดอาด ขึ้นมาสิ ฉันรออยู่ เสียงกระซิบดังชัดขึ้น พวกเขาขึ้นมาถึงดาดฟ้า แสงจันทร์สาดส่องเป็นวงกว้าง ร่างของเด็กสาวในชุดนักเรียนยืนอยู่ที่ขอบระเบียง สวัสดีพี่ปักษา วิญญาณพูด ปักษาชะงัก เธอรู้จักผม ปักษาถาม แน่นอนท่านเคยช่วยฉันไว้เมื่อ20 ปีก่อน วิญญาณตอบ อะไรนะ ราตรีอุทาน ปักษารู้สึกปวดหัวขึ้นมาทันที ภาพความทรงจำแวบเข้ามา เขาในชุดดำกำลังต่อสู้กับเงาดำบนดาดฟ้านี้ น้องไม่หนีไปนะ เสียงของเขาในอดีตดังขึ้น พี่ปักษา เสียงเด็กสาวร้องไห้ ปักษาทรุดลงกับพื้น ปักษา ราตรีรีบเข้าไปประคอง ฉันมาเตือนพี่ วิญญาณพูด เตือน ราตรีถาม เขากำลังจะกลับมาที่โรงเรียนนี้ วิญญาณพูด ใครกัน ปักษาถามเสียงสั่น ผู้บงการวิญญาณ และครั้งนี้เขามาเพื่อพี่โดยเฉพาะ วิญญาณตอบ ทำไม ปักษาถาม เพราะพี่มีบางอย่างที่เขาต้องการ วิญญาณตอบ อะไรกัน ราตรีถาม ดวงตาราชาวิญญาณ วิญญาณตอบ ปักษาและราตรีมองหน้ากัน แล้วมันคืออะไร ปักษาถาม แต่วิญญาณเริ่มจางหายไป ระวังตัวด้วยนะพี่ เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้น เดี๋ยวก่อน ปักษาพยายามร้องเรียก แต่สายไปแล้ว วิญญาณหายไปในสายลม ทิ้งไว้เพียงความเงียบบนดาดฟ้า ปักษา แกคิดว่า ราตรีเอ่ยถาม ผมไม่รู้เจ๊แต่ดูเหมือนว่าอดีตของผมจะซับซ้อนกว่าที่คิด ปักษาตอบ แล้วเราจะทำยังไงต่อ ราตรีถาม กลับไปหาลุงก่อน ผมว่าลุงต้องรู้อะไรบางอย่างแน่ๆ ปักษาตอบ ทั้งสองเดินลงจากดาดฟ้า แต่พวกเขาไม่รู้ว่า เงาดำกำลังมองอยู่จากที่ไกลๆ ในที่สุดก็เจอเจ้าแล้ว เสียงทุ้มต่ำดังขึ้น ราชวิญญาณ ก็จบไปแล้วนะครับ